สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ มาเจอกันใน Thai Thai Series ค่ะ เรื่องเด่นประเด็นร้อน ไม่รู้ว่าร้อนจริงหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงงานสัตว์ โดยเฉพาะการใช้แรงงานลิง ในการเก็บมะพร้าวนะคะ ล่าสุด Riam ก็เห็นโพสต์ แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับองค์กรพิทักษ์สิทธิของสัตว์ หรือเราเรียกว่าพีต้านะคะ ออกมาบอกว่าควรจะแบนสินค้าที่เป็นกะทิจากประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่าอุตสาหกรรมกะทิของไทยได้มีการใช้แรงงานลิง แล้วก็ทารุณกรรมสัตว์นะคะ ก็คือทารุณกรรมลิงนั่นแหละ ใช้แรงงานลิงเก็บมะพร้าว บังคับให้ลิงเก็บมะพร้าวนะคะ ลืมบอกไปนะคะทุกคน ช่องของ Riam เป็นช่องสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้น Riam จะมีการอธิบายคำอยู่เรื่อยๆค่ะ คำว่าทารุณกรรม ทารุณกรรมคือการทำให้เจ็บ ทำให้ปวด ทำให้มีความทุกข์ทรมาน ทรมานคืออะไรนะคะ ทรมานก็คือความรู้สึกที่ไม่สบาย อยากออกไปจากความรู้สึกที่ไม่ดีนี้นะคะ เราเรียกว่าทรมาน การที่ถูกทำให้เจ็บเป็นเวลานาน และไม่อยากเจ็บแบบนี้อีกต่อไป ก็ถือว่าเป็นการทรมานนะคะ หรือแม้แต่บางครั้งความคิดถึง คิดถึงใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี เราอยากเลิกรู้สึกแบบนี้นะคะ เราก็คิดว่ามันเป็นการทรมานอีกอย่างหนึ่ง คิดถึงเธอมากๆ รู้สึกทรมานมาก ตอนนี้เราอยู่ไกลกันมากๆ ความคิดถึงทำให้ฉันรู้สึกทรมานมาก อยากออกจากความรู้สึกนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ การทารุณกรรมสัตว์ ก็คือทำให้สัตว์รู้สึกมีความทุกข์ มีความไม่สบาย ทำให้สัตว์มีความทรมาน รู้สึกทรมาน รู้สึกเจ็บป่วย รู้สึกไม่ดี รู้สึกเครียดนะคะ เป็นการทรมานสัตว์ คำว่าทารุณกรรมก็คือทำให้เจ็บปวด ทำให้ทรมาน และรวมถึงการใช้แรงงานอย่างเกินความสมควร เราจะเห็นว่าวิถีชีวิตของชาวบ้าน หรือว่าคนในยุคสมัยก่อนนะ จะมีการพึ่งพาอาศัยกันและกัน ระหว่างสัตว์ อย่างเช่น ควาย ใช้ควายไถนา สิ่งที่เราได้จากควายก็คือแรงงาน ใช้แรงงานควายมาไถนา สิ่งที่เราตอบแทนให้กับควายก็คือที่อยู่อาศัย แล้วก็ความปลอดภัยของควาย คนก็ต้องดูแลควาย ไม่ให้มีอันตราย ไม่ให้มีสัตว์อื่นเข้ามากินหรือว่ามาทำร้าย Riam คิดว่ามันเป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะ โดยเฉพาะวิถีชีวิตของชาวบ้านธรรมดาในยุคสมัยก่อน ที่ไม่มีเครื่องจักร เราก็จะเอาความสามารถของสัตว์แต่ละตัว สัตว์แต่ละประเภทเข้ามาใช้งาน แต่เราก็จะมีสิ่งตอบแทนเขากลับไป อย่างเช่นที่ Riam ยกตัวอย่างก็คือ ใช้แรงงานควาย ให้ควายไถนา คนก็จะให้ที่อยู่อาศัย ให้อาหาร ดูแลเรื่องความปลอดภัย มันเป็นการพึ่งพาอาศัยกัน หรือว่านก ใช้นกพิราบในการสื่อสาร เราก็ใช้แรงงานนกเหมือนกันนะ ให้นกไปส่งจดหมายจากคนนี้ไปถึงอีกคนหนึ่ง และสิ่งที่เราให้นกกลับไปก็คือเรื่องของอาหารและความปลอดภัย มันมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มีผลพลอยได้ทั้งสองทาง ถ้าเราเคยได้ดูได้สัมผัสและใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์จริงๆนะคะ เราจะเห็นว่าสัตว์แต่ละตัวเขาจะมีความสามารถของเขา อย่างเช่นม้า ม้าเนี่ยสามารถวิ่งได้เร็ว คนก็ใช้ความสามารถของม้าที่วิ่งได้เร็วกว่าคนทั่วไปนะคะ เอาความสามารถของเขามาใช้ประโยชน์ ก็คือคนขึ้นไปนั่งบนหลังม้า เพื่อที่จะเดินทางได้เร็วมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่าสัตว์ทุกตัวที่เราเอามาใช้งานจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ภูมิปัญญาของคนยุคสมัยก่อนเนี่ย ที่เขาเอาสัตว์มาแล้วมาเลี้ยงมาฝึก ให้สามารถทำงานได้แล้วก็ให้สิ่งตอบแทนนะคะ เขาเอามาเลี้ยงเอามาฝึก และให้สัตว์นั้นได้ทำงานในสิ่งที่เขาถนัด สิ่งที่ถนัดหรือคำว่าถนัดนะคะ ก็คือสามารถทำได้ดี ทำได้เก่ง หรือว่าบางทีก็หมายถึงคำว่ามองเห็นได้ชัดเจน อย่างเช่น มองไม่ถนัด เออ แบบนี้หน่อยค่อยมองถนัดนะคะ แต่ความหมายหลักๆก็คือทำได้ดี ทำได้เก่ง อย่างเช่น Riam ถนัดมือขวา หมายความว่า Riam ก็จะใช้มือขวาได้เก่ง และใช้มือขวาได้ดี ถนัดมือขวามากกว่ามือซ้ายค่ะ ไม่ค่อยถนัดมือซ้าย เขียนมือซ้ายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถนัดมือขวา ใช้มือขวาได้ดีกว่าค่ะ หรือเวลาทำอาหารมีกระทะ Riam ใช้กระทะใบเล็กๆบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าชิน แล้วก็คิดว่า อืม ถนัดใช้กระทะเล็กๆ ใช้กระทะใบใหญ่ๆ ไม่ถนัด ใช้ไม่เก่งนะคะ ใช้ได้ไม่ค่อยดี ถนัดใช้กระทะเล็กๆ สัตว์แต่ละตัว แต่ละชนิด แต่ละประเภท เขาก็จะมีความสามารถที่ตัวเองถนัด อย่างเช่น นก ถนัดบิน ม้า ถนัด วิ่งเร็ว ปลา ถนัดว่ายน้ำในน้ำ ควาย ถนัด มีแรงเยอะนะคะ เดินบนทุ่งนา ช้าง ช้างถนัดอะไรคะ วาดรูปหรือเปล่า ช้างก็ถนัดใช้แรงงาน เขามีแรงเยอะนะคะ มีอะไรอีกนะคะ นกอินทรี เราก็ใช้แรงงานนกอินทรีในการจับศัตรูพืช เราก็ใช้แรงงานนกอินทรีหรือว่าพวกนกตัวใหญ่ๆนะคะ ใช้ในการ จับสัตว์ตัวเล็กๆที่เข้าไปกินพืชผล จับสัตว์ตัวเล็กๆที่ไปทำลายผลผลิตทางการเกษตร มันก็คือการใช้แรงงานสัตว์นะคะ แต่คำว่าทารุณกรรมสัตว์เนี่ย มันมีความหมายที่ ใช้แรงงานแต่ทำให้เจ็บปวดหรือว่าบังคับให้ทำนะคะ อย่างเช่นลิงไม่อยากขึ้นต้นมะพร้าว แต่เราก็ไปตีมัน หรือว่าไปกดดันทำให้มันเครียด เพื่อให้ขึ้นต้นมะพร้าว แต่ถ้าเกิดเราไปดูจริงๆนะ ถ้าเราได้เข้าไปสัมผัสกับชีวิตของสัตว์จริงๆนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นเจ้าของก็จะรู้ว่า ถ้าสัตว์อยู่ในภาวะที่เครียด เจ็บปวด หรือว่าไม่พอใจไม่อยากทำงาน อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ไม่ดี สัตว์ก็จะไม่ทำงานนะคะ ถ้าเขาไม่อยากทำงาน เขาก็จะไม่ทำงานนะคะ สัตว์ที่คนเอามาใช้แรงงานจริงๆเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของสัตว์เขาจะรู้ว่าการจะให้สัตว์ทำงานเนี่ย ต้องดูแลสัตว์ให้ดี ให้เขามีอารมณ์ที่พร้อมที่จะทำงาน ถ้าเขาไม่อยากทำงานก็คือเขาจะไม่ทำงาน อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แม้แต่คนก็เหมือนกัน คนก็ต้องถูกทำให้อยู่ในสภาพ หรือว่าสภาวะที่รู้สึกพอใจ พอใจในเงินเดือน พอใจในที่ทำงาน พอใจหัวหน้า พอใจเพื่อนร่วมงาน เราถึงจะอยากทำงานในบริษัทนี้ต่อไป หรือถ้าเรารู้สึกว่า รู้สึกเครียด รู้สึกไม่อยากทำงานบริษัทนี้ คนก็เป็นเหมือนกัน คนก็คือสัตว์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ฉันจะไม่ทน ฉันจะไม่ทำ ถ้าเขาดูแลฉันไม่ดี ฉันก็จะไม่ทำนะคะ Riam คิดว่าคนและสัตว์ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เราไม่ได้แตกต่างกันนะ บางคนก็มองในมุมของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราดูแลเขา เขาดูแลเรา เราให้ผลประโยชน์บางอย่างกับเขา เขาให้ผลประโยชน์บางอย่างกลับคืนมากับเรานะคะ มันเป็นวิถีชีวิตแล้วก็เป็นภูมิปัญญา ที่มีมาตั้งนานแล้ว ตอนที่คนใช้ชีวิตอยู่อาศัยร่วมกันกับสัตว์นะคะ ในขณะที่มนุษย์ของเราเนี่ยพัฒนา พัฒนาโลกหลายๆอย่าง บ้านที่อยู่อาศัย รถยนต์ เครื่องบิน เราก็สร้างบ้านและขยายเผ่าพันธุ์ของเรามากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แน่นอนค่ะ เวลาที่เราทำแบบนี้ ทำให้ธรรมชาติและสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป บางคนก็บอกว่าสัตว์ควรจะอยู่ในป่า บางทีเราก็ลืมไปแล้วนะว่าเราก็คือสัตว์อย่างหนึ่งเหมือนกัน ในระหว่างที่คนมีการปรับตัวใช้ชีวิตปรับตัวให้กับสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ แต่บางครั้งสัตว์บางชนิด สัตว์บางสายพันธุ์ก็ปรับตัวให้เข้ากับเรา ก็คือหมาแมวใช่ไหมคะ ที่เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละ แล้วเราก็ยังอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันอยู่ แล้วบางคนก็อาจจะคิดง่ายๆว่าสัตว์ก็ควรจะอยู่ในป่า เมื่อก่อนป่าก็คือบ้านของพวกเราทุกคนเหมือนกันนะคะ มีแค่เราที่คิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็แบ่งแยกตัวเองจากธรรมชาติ ทั้งที่จริงแล้วพอถึงวันหยุดวันพักผ่อน เราก็กลับไปหาธรรมชาติอยู่ดี มีแต่คนนี่แหละที่พยายามจะแบ่งแยกธรรมชาติออกจากในเมืองนะคะ แล้วเราก็จะไล่สัตว์เหล่านั้นเข้าไปในป่า บางคนอาจจะคิดง่ายๆว่าก็ปล่อยสัตว์ให้อยู่ในป่า แล้วคนก็อยู่ในเมืองต่อไปนะคะ แต่ลองดูดีๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกัน ถึงช่วงหนึ่งที่เราคิดว่าเขาไม่จำเป็นแล้ว เราปล่อยให้เขาไปอยู่ตามธรรมชาติได้ มันอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ที่แน่ๆไม่ว่าทางไหน ก็เป็นข้อดีของมนุษย์ เวลาที่เราแบ่งแยกคนออกจากสัตว์ คนก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่สำหรับสัตว์ที่เขาไปอยู่รวมๆกันนะคะ ความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย มีคนดูแล มีคนช่วยเหลือไหม แบบนี้ Riam คิดว่ามันเหมือนเป็นการตัดขาดระหว่างสัตว์กับมนุษย์ แล้วเราก็คิดว่า อืม เธอจะอยู่ยังไงก็อยู่ไป แต่ฉันปลอดภัย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ แล้วก็มันอาจจะอยู่ในยุคที่มนุษย์คิดและมั่นใจว่าเราเป็นสัตว์ที่เก่งมากกว่าสัตว์อื่นๆ การเป็นสัตว์ที่ดีหรือว่าเก่งมากกว่าสัตว์อื่นๆเนี่ย อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีเราอาจจะคิดว่าเราต้องปกป้อง เราเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่า เราต้องปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า หรือว่าข้อเสีย ข้อเสียก็คือเราทำอะไรกับพวกเขาก็ได้ เราจะดูแลหรือว่าทำร้ายพวกเขาก็ได้ Riam ก็เห็นว่าองค์กรนี้ที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทยจัดการกับเกษตรกรที่ใช้แรงงานลิง ให้หยุดใช้แรงงานลิงในการเก็บมะพร้าวนะคะ และนำเสนอวิดีโอออกสื่อในทางที่มันค่อนข้างที่จะดราม่า Riam ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขานำเสนอเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะคะ ที่เห็นเป็นภาพออกไป แต่ถามว่ามันเป็นภาพที่ครบทุกๆมิติหรือไม่ ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นภาพจากมุมมุมหนึ่ง แต่ Riam เข้าใจว่าเขาทำเพื่อการโน้มน้าวใจในสิ่งที่เขาต้องการ ก็คืออยากให้หยุดใช้แรงงานสัตว์นะคะ เพื่อสวัสดิภาพของลิง อยากให้ลิงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ Riam ก็เห็นว่ามันเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ได้ครบถ้วนไม่ได้รอบด้านนะคะ มันเป็นการนำเสนอจุดจุดหนึ่งที่เอาออกมาให้เห็นเด่นชัด แล้วก็ดึงให้มันดราม่าเพื่อที่ตัวเองจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ Riam ไม่ได้สนับสนุนการใช้แรงงานสัตว์ Riam ไม่ได้สนับสนุนการทารุณกรรมสัตว์นะคะ และในขณะเดียวกัน Riam ก็เคารพวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนอื่นด้วย เวลาที่เรามีประสบการณ์แตกต่างกัน การให้ความหมายของแต่ละอย่างเราก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้า Riam โตมาในครอบครัวที่ใช้ช้อนตักอาหาร แล้ววันหนึ่ง Riam ไปเที่ยวที่หมู่บ้านที่หนึ่ง แล้วเขาใช้มือ ใช้มือหยิบอาหารเข้าปาก มันเป็นไปได้ว่า Riam จะบอกว่า อืม คนพวกนี้สกปรกนะคะ ในขณะนั้นเองคนที่อยู่หมู่บ้านนั้น เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรผิด เข้าใจใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกัน คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น เขาก็ไม่ได้รู้ตัว ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรผิด จากมุมมองของเขาเองนะคะ บางทีเราก็ชอบเอากรอบของตัวเอง ไปครอบใส่คนอื่นแล้วบอกว่าสิ่งนี้ผิด สิ่งนี้ถูกนะคะ จากสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นนะคะ แต่ในเมื่อมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเสียใจนะคะ เราก็อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่การที่ชี้นิ้วไปบอกคนอื่นว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดี คุณทำผิด เพราะว่าคุณไม่ได้ทำเหมือนกันกับฉันเนี่ย ความคิดเห็นของ Riam ก็คือ มันไม่ใช่การโน้มน้าวใจที่ได้ผล การทำแบบนี้มันจะทำให้เกิดความแตกแยกและเกลียดชังมากกว่า คลิปนี้ Riam ก็ไม่ได้อยากดึงดราม่าอะไรมากนะคะ เรามาดูคอมเมนต์ของคนไทยกันดีกว่าค่ะ เวลาที่คนเห็นภาพโพสต์ของพีต้าที่แต่งตัวเหมือนกับลิง ใส่ชุดเหมือนชุดนักโทษนะ เป็นชุดลายลายขวางขาวดำ แล้วก็ใช้เหมือนน้ำกะทิราดตัวนะคะ แล้วก็บอกว่าหยุดการทรมานลิงในประเทศไทย หยุดการใช้แรงงานลิงอะไรประมาณนั้น คนไทยเห็นแล้วไปคอมเมนต์ว่ายังไงนะคะ ส่วนใหญ่ Riam จะสนใจคอมเมนต์มากกว่านะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าคนไทยเนี่ยกวนตีน แล้วก็เหมือนจะแบบไม่ค่อยเครียดอะไรมาก ก็อาจจะรู้สึกโกรธรู้สึกโมโหอยู่ ส่วนหนึ่ง Riam ก็รู้สึกนะว่าเฮ้ย พูดแบบเวอร์อะเวอร์แบบเกินความเป็นจริง คำว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมันใหญ่มาก แต่ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจพีต้าที่เขาคงอยากให้การใช้แรงงานลิงเนี่ยเท่ากับศูนย์ ก็คือไม่ให้มีการใช้แรงงานลิงอีกต่อไป เอาเป็นว่า Riam จะหยุดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้แค่นี้นะคะ ของพีต้าก็คือโอเคเข้าใจว่าไม่อยากให้ใช้แรงงานลิง ของคนไทย Riam ก็เข้าใจว่ามันเป็นวิถีชีวิตของเขาที่เขาผูกพันกับลิง เขาเลี้ยงดูกันมาแบบเหมือนเป็นลูกเป็นคนในครอบครัวนะคะ แล้วเราก็ช่วยงานกันในแบบที่เราถนัด ลิงถนัดขึ้นต้นมะพร้าว ชาวบ้านก็ให้ลิงขึ้นต้นมะพร้าว แล้วก็ดูแลให้ข้าวให้ผลไม้เป็นการตอบแทน มีคนไทยอีกหลายๆคนก็บอกว่าการใช้ลิงเนี่ยเป็นส่วนน้อยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมผลิตน้ำกะทินะคะ มันก็เป็นเรื่องจริงอีกนั่นแหละค่ะ แต่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้แหละ เราไปดูคอมเมนต์กันดีกว่านะคะ Riam คิดว่าคอมเมนต์เนี่ยน่าสนใจ ที่บอกว่าการใช้แรงงานลิง การใช้แรงงานสัตว์นะคะ มีคนไปคอมเมนต์ว่า ถ้ารู้ว่าบ้านกูกินช้าง กินสิง ใช้กระต่ายขูดมะพร้าว ใช้นกแก้วทำสบู่ ใช้เป็ดล้างห้องน้ำ ใช้วัวทำนายฤดูกาล อย่างอื่นก็น่าจะเข้าใจเนาะ มันเป็นแบบ มันเป็นชื่อแบรนด์สินค้านะคะ เบียร์ช้าง เบียร์สิงห์ สบู่ตรานกแก้ว น้ำยาล้างห้องน้ำตราเป็ด แบบนี้เป็นแบรนด์สินค้า แต่ที่เขาบอกว่าใช้วัวทำนายฤดูกาลนะคะ ใช้วัวทำนายฤดูกาลก็คือในประเทศไทยเนี่ย ก่อนที่เกษตรกรเขาจะลงทำนา ทำเกษตรกรรมของปีนั้นนะคะ ก็จะมีพิธีกรรมที่มีมานาน เราเรียกว่าพิธีกรรมแรกนาขวัญ ก็คือเอาวัวมาไถ แล้วก็ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับเหมือนทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เอาอาหารให้วัวกิน วัวก็จะเลือกกินอาหาร และการเลือกกินอาหารของวัวในปีนั้น เขาก็จะใช้เสี่ยงทาย เสี่ยงทายว่าปีนี้ฝนจะตกเยอะ น้ำเยอะ หรือทำนายว่าปีนี้ฝนจะตกน้อย ไม่ค่อยมีน้ำ ทำเกษตรกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เกษตรกรเขาก็จะได้วางแผนที่จะเพาะปลูกพืชว่าควรจะปลูกอะไร เยอะหรือน้อย ควรจะลงทุนเท่าไหร่ เมื่อก่อนเขาก็ใช้การทำนายแบบนี้นะคะ ให้สัตว์ทำนาย ให้สัตว์กินอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำนายว่าสภาพอากาศปีนี้จะเป็นยังไงนะคะ ปัจจุบันก็ยังมีพิธีนี้อยู่นะคะ ใช้วัวเพื่อทำนายว่าฝนจะตกดีหรือเปล่า หรือว่าจะแล้งนะคะ คนที่เข้าใจก็จะหัวเราะนะ ใครที่ไม่เข้าใจก็จะงงๆ และจากการคอมเมนต์นะ Riam ก็เห็นว่าคนไทยใช้ชื่อสัตว์มาเป็นชื่อเครื่องใช้ต่างๆอยู่เยอะพอสมควร อย่างเช่น กระต่ายขูดมะพร้าว กบใส่ไม้ แล้วก็มีคนบอกว่าขนาดสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนนะ ก็ยังใช้ส่งอาหารเลยที่ประเทศไทย ฟู้ดแพนด้านะคะ ใช้แพนด้าส่งอาหาร แล้วก็มีคนบอกว่าจะเอาอะไรกับชาวยุโรปที่คิดว่าคนไทยยังขี่ช้างไปโรงเรียนนะคะ มันก็น่าตกใจนะคะ ที่หลายๆคนคิดว่าประเทศไทยเป็นโลกที่สาม แล้วก็ยังไม่เจริญ ไม่มีรถต้องขี่ช้างไปโรงเรียนนะคะ อาจจะเป็นสื่อเก่าๆอ่ะ สมัยโบราณมากๆ แล้วเขาก็ยังเห็น แล้วก็คิดว่ามันเป็นปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้เราก็มีการใช้เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ มาผลิตเครื่องจักรเพื่อที่จะทำให้เราทำการเกษตรได้ปริมาณผลผลิตที่มากขึ้นนะคะ การอยู่ร่วมกันแล้วก็การใช้แรงงานสัตว์เนี่ย มันเป็นเหมือนเชิงท่องเที่ยวนะคะ ทำให้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนเรามีชีวิต มีวิถีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับสัตว์ พึ่งพาอาศัยกันแบบนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่การใช้แรงงานส่วนใหญ่ มันเป็นส่วนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการโชว์มากกว่า การแสดงโชว์ว่า อ๋อ สัตว์ทำแบบนี้ได้ ฝึกแบบนี้ได้นะคะ ที่เห็นอยู่กับบ้านเราก็คือหมานั่นแหละค่ะ ฝึกหมาให้สามารถวิ่งวิ่งวิ่งไปเก็บของเล่นได้นะคะ แล้วก็เอากลับมาให้เรา นั่นแหละค่ะ เขาก็ใช้ความสามารถของเขานะคะ มีคนบอกว่าประเทศไทยใช้ลิงถือลูกท้อนะคะ มันเป็นแบรนด์สินค้าชื่อลิงถือลูกท้อ คนไทยใช้ลิงถือลูกท้อ แล้วก็มีคนบอกว่าคนไทยใช้ตาแมวติดประตู สิ่งที่อยู่บนประตูนะคะ ที่เราส่องออกมาดูว่าใครอยู่หน้าห้องเราเนี่ย เราเรียกว่าตาแมว ใช้ตาแมวเลยนะ มีคนบอกว่าคนไทยใช้เต่าทารักแร้ ใช้เต่าทารักแร้ สำหรับคลิปนี้ Riam ก็พูดไว้ประมาณนี้นะคะ แต่ละคนก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ส่วนตัวของ Riam ก็คือคิดเห็นว่าเราก็สามารถอยู่บนโลกของความเป็นจริงได้นะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าเอ่อสิ่งที่มันเกิดก็คือสิ่งที่มันเกิดแหละ การอยู่ร่วมกันของคนกับสัตว์ มันคือการทรมานหรือว่าทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เต็มที่เลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่เรียนภาษาไทยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย